สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้กิ่งก็มีรถมารีวิวกันอีกแล้วนะคะ รุ่นนี้ที่กิ่งเลือกมานะคะ จะเป็น Toyota Hilux Revo สองจุด สี่ อี นะคะ Prerunner โฟร์ ดี คันนี้เป็น สี่ ประตูนะคะ เกียร์ออโต้ รถปี สองพันสิบหก นะคะ คันนี้เราตั้งขายอยู่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับรถปี สองพันสิบหก คันนี้ รถวิ่งไปแค่ หนึ่งแสนสามหมื่น โลเท่านั้นเอง ใครนะคะที่อยากได้รุ่นนี้ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ได้รถตรงสเปคไปใช้งานนะคะ โครงสร้างดีๆไปใช้งานได้เลยนะคะ ราคาดีด้วย ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ก็จะผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะคะ จัดฟรีดาวน์ได้เลยสำหรับพี่ๆท่านไหนที่อยากได้รถกระบะไว้ใช้งานช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ หรืออยากได้รถก่อนปีใหม่ติดต่อสอบถามมาได้เลย มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านนะคะ ได้รถไปใช้ทันปีใหม่แน่นอนนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดตัวรถกันก่อนเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะ กระจังด้านหน้าเขาก็จะเป็นสีดำนะคะ ตกแต่งให้ด้วยโครเมียมเส้นเงาเงาโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะคะสำหรับตัวไฟรุ่นนี้จะได้เป็นไฟ multi-reflector นะคะ รายละเอียดชุดโคมไฟสวยใหม่มากๆ ไม่มีรอยแตกรอยงานะคะ หรือว่าละอองน้ำคราบเหลืองต่างๆ สเปคไฟเดิมแท้ทางโรงงานนะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วย ครอบด้วยโครเมียมนะคะ เหลี่ยมสันของตัวรถถือว่าสมบูรณ์นะคะ คมชัดเจนเลย เหลี่ยมสันสวยงาม สีไม่มีถลอกลอกล่อนนะคะ สีไม่มีด่างพร้อยเลย รายละเอียดตัวรถเป็นสีดำนะคะ ตรงชุดแก้มด้านข้าง แนบชิดสนิทกันแบบนี้ไม่มีรอยง้างรอยงอ รุ่นนี้เขาก็จะได้ไปพร้อมกับตัวล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กที่แต่งเติมมาเพิ่มให้นะคะ ดอกยางแน่นๆนะคะ ได้ยางปี สองพันสิบแปด แต่ว่าดอกยางนี่แทบไม่ได้ใช้งานอะไรเลยนะคะ ยางใหม่มากๆ รายละเอียดภายในซุ้มล้อนี่ก็ถือว่าสมบูรณ์นะคะ ไม่มีรอยแตกรอยชนหรือว่าคราบสนิมต่างๆ บอดี้ด้านข้างของตัวรถนะคะ บันไดติดมาให้ครบ เหลี่ยมสันตัวรถสวยงามนะคะ สีสม่ำเสมอกันแบบนี้เลย อักษรสัญลักษณ์ต่างๆติดมาให้ครบ ในส่วนของตัวกระจกนะคะ เขาก็จะได้เป็นกระจกพับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวติดมาให้นะคะ ตัวกระจกจะเป็นโครเมียมนะคะ ตัดกับรายละเอียดตัวสีดำ ที่เปิดประตูนะคะ เป็นโครเมียม สเปคเดิมโรงงานนะคะ โลโก้ของ Toyota อยู่ครบเลยนะคะ มีมาให้ครบๆเลย รายละเอียดดูใหม่ดูสวยมากๆนะคะสำหรับรถปี สองพันสิบหก รถไม่มีพลิกคว่ำชนหนักแน่นอนนะคะ อักษรสัญลักษณ์ต่างๆติดมาให้ครบเลย กันชนท้ายนะคะ อยู่ครบไม่มีเปลี่ยนถอด รายละเอียดภายในใต้ท้องนะคะ ตัวใต้ท้องรถนี่ก็ถือว่าแห้งสนิทเลยสำหรับรถกระบะใช้งานนะคะ ถือว่าดูใหม่ดูสวยมากๆนะคะ ของเรานี่จะเป็นรถมือสองคัดเกรด A นะคะ คัดเกรดรถทุกคันมาให้พี่ๆได้เลือกชมกัน รุ่นนี้ก็จะมีระบบเซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะคะ สองจุดด้วยกันติดอยู่กับกันชนท้ายนะคะ ในส่วนของด้านฝาท้ายนะคะ ฝาท้ายสเปคเดิมๆเลย ไม่มีรอยบุบรอยชนนะคะ สะเก็ดหินต่างๆนี่ไม่มีเลย รอยเล็บแมวนะคะ แทบจะมองไม่เห็นเลย รถสวยใหม่มากๆ โดยปกติแล้วถ้าเป็นรถสีดำนี่ก็คือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนี่จะเห็นได้ชัดเจนมากๆนะคะ แต่อันนี้ไล่กันให้ดูชัดๆ แทบจะมองไม่เห็นเลย รถสวยจริงๆนะคะ ฝากไว้ด้วย คันนี้ราคา ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าใครสนใจติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด สอง หก หนึ่ง ห้า สอง นะคะ รายละเอียดตัวแม็กไลเนอร์นะคะ สเปคเดิมนะคะ สวยงามสมบูรณ์แข็งแรง ไม่มีรอยแตกนะคะ ไม่มีรอยง้างรอยงอเลย แม็กไลเนอร์ไม่มีถอดนะคะ เอาไปใช้งานไปบรรทุกสิ่งของนะคะได้เลยนะคะอ่าออกออกรถได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลเอารายละเอียดมาคุยกับกิ่งได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อที่ภายในตัวรถกันหน่อยนะคะ ด้านในคันนี้คอนโซลเขาจะเป็นสีดำนะคะ มีจออ่าตัวเครื่องเสียงวิทยุต่างๆมาให้นะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ใส่แผ่น ซี ดี ได้นะคะ พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ สเปคเดิมของเขาเลย ในส่วนของตัวเบาะนะคะ คันนี้จะได้เป็นเบาะสีกาแฟนะคะ สีน้ำตาลอ่อนๆ ตรงสเปคตรงรุ่นเลย เบาะผ้านะคะ รายละเอียดสวยใหม่มากๆ ไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดรอยแตกเลย สเปคเดิม ตามซอกประตูนะคะ หัวน็อตเดิมๆ ไม่มีรอยแกะรอยขยับนะคะ สเปคเดิมทุกมุมทุกจุด ย้ำอีกทีนะคะ ของเราเป็นรถมือสองคัดเกรด A นะคะ รถทุกคันตรวจสอบประวัติความเป็นมาได้หมดเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลว่ารถจะมีประวัติไม่ดีนะคะ ทุกคันเราคัดเกรดมาให้เรียบร้อย ภายในห้องผู้โดยสารนะคะ พื้นที่ค่อนข้างกว้าง รายละเอียดก็สวยใหม่เช่นเดียวกันนะคะ ช่วงนี้รถเข้าใหม่มีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ใครที่สนใจติดต่อสอบถามกิ่งเข้ามาได้นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาสอบถามกันก่อนได้นะคะ นี่เลยรายละเอียดหัวน็อตนะคะ เดิมๆไม่มีรอยแกะรอยถอด รอยเม็ดอาร์คเห็นชัดเจนนะคะ การันตีได้ประตูไม่มีเคยเปลี่ยนถอดมานะคะ รถสเปคเดิมโรงงานเลย ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ใครที่อยากได้รถไปใช้งานช่วงก่อนเทศกาลปีใหม่นะคะ รับรองว่าได้รถไปใช้ทันปีใหม่แน่นอน คันนี้นะคะฝากราคากันอีกทีหนึ่งของเราตั้งขายอยู่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ระยะการใช้งาน หนึ่งแสนสามหมื่น โล รถปี สองพันสิบหก นะคะ สเปคเดิมโรงงาน โครงสร้างเดิมๆ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนัก ใครที่ชื่นชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กิ่งด้วย เพื่อจะไม่พลาดในการอัปเดตคลิปนะคะ คลิปนี้กิ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ